บายดีกลับมาอีกแล้วเนาะกับการเรียนภาษาเวียดโดยตัวเองกับสำลันใจเนาะมื้อนี้เป็น EP ที่สนะิบสามเนาะสามสิบคำศัพท์พื้นฐานในภาษาเวียดนามเนาะเป็นกลุ่มคำศัพท์ที่เหมาะสําหรับผู้ที่เรียนภาษาเวียดเนาะโดยเฉพาะผู้ที่เริ่มใหม่เนาะเริ่มต้นจากกลุ่มคำศัพท์เหล่านี้จะเห็นให้เรียนได้ไวขึ้นเนาะโอเคห้ามาเบิ่งเลยว่ามื้อนี้แม่นคำใดเนาะโอเคมื้อนี้จะเป็นคำว่าเลยเนาะเลยจะแปลว่าได้ หรือว่าแปลว่าเอาเนาะแปลได้อสองอย่างเนาะได้หรือว่าเอาเนาะโอเคเ้ามาเบ่งตัวอย่างเลยในการใช้เนาะตัวอย่างตัวที่หนึ่ง mỗi người lấy một cái bánh mỗi người lấy một cái bánh แปลว่าแต่ละคนเอาขนมหนึ่งอันเนาะประมาณว่าแต่ละคนเอาขนมผูละหนึ่งอันเนาะคือพาว่าเออ คนหลายๆเนาะแต่ละคนจะเอาขนมผูละหนึ่งอันเนาะจับเอาเลยเนาะหอันโมุยตัวนี้จะแปลว่าอ่าแต่ละคนเนาะแล้วก็แบงค์จะแปลว่าขนมตัวอย่างตัวที่สองทจราตเยได้เงินแล้ว่็เอาเงินไปใช้ ล้วก็เอาเงินไปปัวะพญาเนาะเป็นแบบว่าประโยคที่ว่าเพิ่นกัหยอกล้อเนาะว่าเอออ่าหาเงินแต่สุดท้ายแล้วก็เอาเงินหันไปปัวะพญาคือเก่าเนาะลามซาเตียนก็คือหาเงินเนาะหรือสิเฮาเฮาสิยเบาว่าเคียมเตียนก็ได้เนาะแปลว่าหาเงินคือกันเนาะอ่าลามซาเตียนนี่ไปนํากันเลยเนาะแปลว่าหาเงินเนาะเอาไปใช้ได้เนาะจื้อจื้อเบ๊ก ตัวนี้แปลว่าหักษาพยนักเนาะเจือแปลว่าหักษาเนาะเบ่งนี่แปลว่าพยนักเนาะตัวอย่างตัวที่สามบะด่เลยเรื่องเจือบะด่เลยเรื่องเจือเจ้าได้เอาเงินเดือนแล้ววะจะได้เงินเดือนแล้ววะเนาะตัวนี้ก็จะแปลว่าเอาเนาะได้อะไรเนาะได้เอาเนาะอ่าเรื่องแปลว่าเงินเดือนเอาไปใส่ได้อีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ Bạn đã lấy chứng chỉ chưa? Bạn đã lấy chứng chỉ chưa? Chào đây ao bài cả là bà bác... à, chứng chỉ tổ nì bài bác cả. nó bài bác Cả xá Bạn đã lấy chứng chỉ chưa? Chào đây bài bạc Tôi dàng tôi thi Bạn đã lấy vợ chưa? Bè bà เาา <c oughs> จ้าเอาเมียแล้ววะเนาะแปลว่าเจ้าเอาเมียแล้ววะเสือว่าเลยตัวนี้จะแปลว่าเอาเนาะเอาหรือว่าได้แล้ววะเนาะอาศัยในกรณีเอาหัวเอาเมียสิเน,ะนะาะเขาจะอ่าคือเวอะตัวนี้แปลว่าเมียเนาะถ้าเขาจะบอกว่าเจ้าเอาหัวแล้ววะเขาก็ว่าบะได้เลยจงเชื่อเนาะจงตัวนี้ก็แปลว่าหัวเนาะเลยเวอะ lấy chồng lấy vợ ก็คือเอาเมียเลยโจงก็คือเอาหัวเนาะโอเคเอาคำศัพท์นี้ไปใส่ได้เนาะโอเคก็จบไปแล้วเนาะสำหรับอ่าสามสิบคำศัพท์พื้นฐานในภาษาเวียดนามของมือนี่ของเฮาเนาะถ้าว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สนับสนนใจเนาะแล้วอ่าอย่าลืมกดอ่าซับสไคร้เนาะกดติดตามเนาะเพื่อบ่ให้พลาดวิดีโอต่อไปละกันอ่า ถ้าอยากติดตามสำนั่ใจเนาะก็คือกาวสำนั่ใจมีสามสองทางยูทูบเฟซบุ o กทิกต็อกเนาะสามารถติดตามได้ส่วนข้อมูลในการติดตามสำนั่ใจจะปะไว้ท้ายคลิปเนาะแล้วก็ผู้ใดที่ว่าต้องการจะเฮียนเนาะเพิ่มเติมเนาะการเขียนการอ่านเฉพาะการเขียนการอ่านเนาะภาษาเวียดนามสำนั่ใจก็มีข้อซ้อนเนาะถ้าว่าใครสนใจก็ถักมาถามกันได้เนาะอ่าถักมาทางอินบ็อกซ์เฟซบุ๊กเนาะแล้วก็ไลน์เนาะถักมาทางไลน์กับอินบ็อกซ์เฟซบุ๊กเนาะสำนั่ใจจะเห็นเนาะถ้าถักทางอัน ยูทูบหรือว่าทิกตอกสนใจจะบ่ชเหตุเนาะโอเคอ่าสำหรับวันนี้กับสน,นิก่อนเนาะบ๊ายบาย